สวัสดีค่ะมาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายนกันนะคะขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะถ้าชอบคลิปของนุ้ยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปของนุ้ยและเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยค่ะคอมเมนต์เข้ามาคุยเข้ามารายงานสภาพอากาศว่าจังหวัดของเพื่อนๆเป็นยังไงนะคะว่าวันนี้ฝนตกไหมเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าฝนจะน้อยกันเกือบทุกจังหวัดและทุกภาคเลยค่ะอยากให้นุ้ยปักหมุดที่จังหวัดไหนอำเภอไหนก็เขียนมาบอกกันได้เลยนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และทุกๆไลค์ค่ะวันนี้นะคะประเทศไทยฝนลดลงค่ะก็เพราะว่าร่องมรสุมเนี่ยนะคะได้พาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและประกอบด้วยนะคะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้เนี่ยนะคะมีกำลังอ่อนลงค่ะก็ทำให้ฝนลดน้อยลงนะคะในวันนี้ในช่วงนี้นะคะแต่ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร่องมรสุมเนี่ยจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้นะคะจะเคลื่อนตัวเข้าสู่แนวร่องมรสุมปกคลุมภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนค่ะสำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนะคะก็จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะก็จะทำให้ประเทศไทยนะคะยังคงมีฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะเน้นนะคะบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นค่ะโดยนะคะทะเลอันดามันในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า นะคะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรเรามาดูพยากรณ์ตามภาคต่างๆกันนะคะกรุงเทพและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะวันนี้ไม่มีฝนค่ะมีเมฆเป็นบางส่วนนะคะภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่พะเยาแพร่น่านและตากค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อำเภอดอกคำใต้นะคะจังหวัดพะเยามีฝนตกปรอยปรอยค่ะช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองโมงนะคะปริมาณน้ำฝนที่วัดได้ก็คือ หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตรค่ะ อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากไม่มีฝนนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนครพนมขอนแก่นและนครราชสีมาค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะฝนปรอยๆค่ะช่วง เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงนะคะและตกอีกทีเวลา ห้าโมงเย็นถึง หกโมงเย็นค่ะปริมาณน้ำฝนที่วัดได้ก็ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะคะดึกๆก่อนนอนสำหรับคนนอนดึกนะคะตกช่วง สามทุ่มถึง สี่ทุ่มปริมาณฝนที่วัดได้ก็ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรค่ะ อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนะคะวันนี้ไม่มีฝนค่ะมีเมฆบางส่วนนะคะ อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬมีฝนโปรยโปรยค่ะช่วง เจ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยงนะคะปริมาณฝนที่วัดได้ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรเท่ากับเหมือนไม่มีฝนเลยนะคะแล้วก็ตกอีกทีเวลาบ่ายสามโมงยาวไปจนถึงสองทุ่มค่ะ ปริมาณฝนที่วัดได้เวลาเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นนะคะ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร และ ฝนตกอีกทีนะคะเวลาสี่ทุ่ม ถึงเที่ยงคืนนะคะปริมาณน้ำฝนที่วัดได้ สามจุดหก มิลลิเมตรค่ะ ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะคะส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์กาญจนบุรีและราชบุรีค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส อำเภอพระพุทธบาทนะคะจังหวัดสระบุรีไม่มีฝนค่ะช่วงเช้าถึงเที่ยงนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสแต่หลังจากเที่ยงไปเนี่ยมีเมฆค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ อำเภอวังน้ำเย็นนะคะ จังหวัดสระแก้ว มีเมฆบางส่วนค่ะ อาจมีฝนโปรยแบบว่าโปรยจริงๆเลยนะคะ แทบจะไม่เห็นน้ำฝนเลยนะคะ เวลาบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะ ปริมาณน้ำฝนที่วัดได้ก็ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร เท่านั้นเองนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัด นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะคะ ไม่มีฝนค่ะ ฟ้าครึ้มทั้งวันนะคะ ตกทุกวันก็ไม่ไหวเนาะ หยุดบ้างไรบ้างก็ดีกว่าใช่ไหมคะ คุณอนันต์ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ หลายอำเภอหลายจังหวัดนะคะ ที่นุ้ยปักหมุดมาก็แทบจะไม่มีฝนกันเลยนะคะ ตอนนี้เรามาดูกันว่าอำเภออะไรจังหวัดอะไรจะมีฝนในภาคนี้นะคะ ได้แก่อำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะ มีฝนนะคะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะคะ ฝนตกเล็กน้อยแต่ตกเกือบทั้งวันนะคะ ช่วงเช้าถึงสี่โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนที่วัดได้ในช่วงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะ ก็ สองจุดห้า มิลลิเมตร และตกอีกครั้งก็ช่วงหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ แต่ฝนปรอยๆนะคะ ปริมาณฝนที่วัดได้ก็ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรค่ะ จบพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย